สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่จุดชมวิวที่สูงที่สุดของฮ่องกงนะคะ ก็คือวิกตอเรียพีคนั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ข้างล่าง โอ้โห เสียวมากอยู่ตรงนี้ นี่นะคะตึกสูงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคือต้นไม้มันบังอะนะ มันก็เลยมองไม่เห็นว่า มันสูงขนาดไหน แต่คือเมื่อกี้ขึ้นเขามาเมามาก อ่ะให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขานะคะ เขาบอกว่าฮ่องกงเนี่ยมีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะมีบ้านได้นะคะ แล้วบนเขาที่เราผ่านๆมาก็จะมีบ้านของดาราแล้วก็เซเลบมากมาย วันนี้เราอยู่กับพี่ๆแฟนคลับ นี่ไม่ใช่พี่แล้ว อันนี้ นี่นะคะ อันนั้นแม่นะคะ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ไปเข้าห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้น เขาบอกว่าถ้าใครมาฉี่ที่นี่เนี่ย ก็จะรวยทุกคนนะคะ ที่สำคัญต้องฉี่เป็นเลขแปดด้วย ใช่ไหมฮานะฮานะไปฉี่มาหรือยัง ยัง แต่คือห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดมากเลย พี่เลยก็สะอาดนี่มากันแล้ว นี่กำลังเดินมากัน ก็เดี๋ยวจะมาทักทายบ่อยๆนะคะ ให้ดูอีกที สวยมาก บาย